SUZUKI SWIFT Eco Car ยอดนิยมราคาประหยัด คันนี้จัดหนักจัดเต็มรถสวยสภาพใหม่ไมล์น้อย เครดิตดีฟรีดาวน์เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้มาพร้อมกับรถสวยรถเข้าใหม่และที่สำคัญสภาพดีมากๆเลยนะครับมีหลายๆคนนะครับแฟนเพจทาง Facebook มงคลคาร์เซ็นเตอร์รวมไปถึงแฟนๆช่อง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์สอบถามเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะมีรถรุ่นนี้เข้ามาสักที คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีแล้วนะครับแต่เราก็ขายออกไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้นะครับล็อตนี้มาใหม่สวยมากนะครับวันนี้จริงๆมาพร้อมกันสองคันนะฮะแต่ว่าผมขออนุญาตรีวิวคันแรกก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้า SUZUKI SWIFT นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด สำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถ Eco Car ยอดนิยมนะครับผมที่หลายๆคนตามหาที่หลายๆคนอยากขับอยากเป็นเจ้าของนะฮะต้องบอกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การขับขี่ในเมืองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันด้วยมาดูกันนะครับสำหรับรถ SUZUKI SWIFT เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผมจะสวยถูกใจและก็น่าเป็นเจ้าของมากน้อยแค่ไหนมาดูกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์นะครับผม หนึ่งจุดสอง นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะฮะ กำลังแรงม้าอยู่ที่ แปดสิบสาม แรงม้านะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับในส่วนของโฉมรุ่น จี แอล นะครับผมตัวกระจังหน้าจะเป็นลายเส้นแบบนี้นะนะครับผมส่วนตัวที่เป็น จี แอล เอ็กซ์ มันจะมีลวดลายเส้นสีแดงคาดอยู่ตรงกลางสำหรับคันนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยตกแต่งมาให้อย่างลงตัวมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มให้เสียงบประมาณเพราะว่าคุณจะได้ความคุ้มค่าของคันนี้อยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นหลอดไฟ Halogen Multi Reflector นะครับผมนะแล้วก็มีไฟ Daylight ด้วยนะครับด้านล่าง ส่วนคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับถ้าเป็นตัดหมอกจะเป็นในส่วนของรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับอ่าตัวนี้สเกิร์ตนะครับผมด้านหน้าตกแต่งมาให้เรียบร้อยพร้อมสวยเลย ลงตัวนะสำหรับคันนี้นะครับผมเนี่ยเจ้าของเดิมใส่ที่ครอบอ่าตาฟงตาไฟนะครับผมแล้วก็เนี่ยนะครับมีซุ้มลงซุ้มล้อนะครับสวยงามลงตัวมากๆเลยเนี่ยนะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมที่แก้มของตัวรถนะนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม ส่วนสเกิร์ตนี่นะครับด้านล่างสวยมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมน่าใช้นะฮะเนี่ยนะครับผมเจ้าของเดิมนะครับค่อนข้างรักรถนะฮะต้องบอกว่าเนี่ยครับผมตรงมือจับที่เปิดประตูนะฮะก็จะใส่เขาเรียกว่าที่ครอบกันรอยไว้นะครับผมนะ ก็จะดูแบบว่ากันรอยบางทีรอยเล็บเราเนี่ยชอบขูดนะเวลาเราเปิดประตู แล้วก็ส่วนประตูด้านหลังนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังก็จะอยู่ตรงมุมนี้นะครับผมตรงเสาตรงด้านหลังเนี่ยนะฮะก็ทำให้ดูแบบว่าเป็นการซ่อนรูปมือเปิดประตูนะครับจะลักษณะคล้ายๆกับแบบว่ารถแฮชแบ็กแบบคูเป้นะก็จะค่อนข้างสวยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของล้อแม็กครับคุณผู้ชมครับข้อดีของคันนี้เลยคุณผู้ชมจะได้ล้อแม็กไปด้วยนะครับผมเป็นล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กคอสมิสนะครับผมนะขอบ สิบเจ็ด นะครับผม สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมนะสำหรับคันนี้สวยงามมากลงตัวนะครับคุณผู้ชมครับดีไซน์สปอร์ตมากๆเลยนะครับสำหรับ Swift คันนี้นะมองเผินๆก็คล้ายๆกับรถมินิอะไรอย่างประมาณนั้นนะครับผมด้านหลังของตัวรถเนี่ยตัวสเกิร์ตตกแต่งมาก็ค่อนข้างดูที่จะสปอร์ตนะครับผมส่วนรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Dual Jet นะครับผมก็เพิ่มขุมพลังในการขับขี่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แรงมากขึ้นนะครับนี่ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมในส่วนของรถคันนี้นะครับก็ดีไซน์เขาสปอร์ตอยู่แล้วนะครับผมมีตาคงตาข่ายเก็บของมาให้นะครับผมแล้วก็ที่วางของวางสัมภาระต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็ด้านล่างของตัวรถมีอุปกรณ์นะครับผมในส่วนของอชุดปะยางฉุกเฉินนะครับอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับผมมาพร้อมเลยนะฮะแล้วก็มีถาดวางอุปกรณ์วางสัมภาระได้นะครับผมเพื่อป้องกัน รอยป้องกันน้ำนะฮะที่บางทีเราอาจจะมีขวดน้ำวางอยู่ด้านหลังบางทีป้องกันการซึมลงไปนะครับ นะฮะก็ <coughs> มี ไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมสำหรับคันนี้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะสวยงามนะครับลงตัวขนาดเล็กๆมินิมินินะฮะแต่ก็น่าใช้น่าขับขี่ในราคาพิเศษเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะในเรื่องของราคาฟิวยังไม่ได้แจ้งเลยนะครับเดี๋ยวแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะครับผมลักษณะของตัวเบาะเองนะครับตัวเบาะนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมค่อนข้างที่จะ หนาแล้วก็ทนทานนะสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ย สังเกตได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสวย เพราะว่าผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับเบาะแถวหลังแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะบางทีถ้าผ่านการใช้งานหนักเนี่ยด้านข้างตัวนี้จะชอบยุบ เวลาที่เราลงเนี่ยเราจะทิ้งน้ำหนักลงตรงนี้นะครับนะแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่อย่างนั้น มันจะค่อนข้างใหม่นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวรถด้านในห้องโดยสารด้านหน้านะครับ เป็นอย่างไรอ่ะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเลยนะครับ สังเกตที่ตัวเบาะได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยรูปแบบการออกแบบของตัวเบาะของเขานะสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะแบบว่าโอบกับตัวเรา มันกระชับตัวเวลานั่งเนี่ยก็จะรู้สึกสบายขนาดเรานั่งปกติแบบนี้นะครับผมในเรื่องของการขับขี่ในช่วงทางเส้นทางที่ค่อนข้างไกล ก็จะสะดวกสบายแล้วก็ไม่ปวดไม่เมื่อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์ครับคุณผู้ชมครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ เจ็ดหมื่นสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากสำหรับคันนี้นะครับผมพวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับ อ่า volume ต่างๆที่พวงมาลัยได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอ่อระบบความบันเทิงนะครับ เป็นช่องใส่ ซี ดี นะครับผมมาพร้อมกับนะครับผมวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมนะก็เลือกฟังเพลงตามใจชอบได้เลยนะครับ ชอบฟังเพลงอะไรก็
รางวัลใหญ่สร้อยคอทอง
อ่าได้เลยนะครับผมแล้วก็ถัดมานะฮะก็จะมีในส่วนของ แอร์ ตัวนี้จะเป็นแบบ แอร์ แบบ manual นะครับและถัดมานิดนึงคุณผู้ชมตรงนี้เลย ตัวนี้นะครับผมก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็มี power outlet ตรงนี้ด้วยนะครับช่องวางแก้วน้ำต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติแบบ ซี วี ที เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่อยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะครับผมนี่อุปกรณ์คู่มือต่างๆนี่เขาคงอยู่ครบนะนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมคู่มือประจำรถนะครับก็เป็นคู่มือนะครับผมที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะฮะเจ้าของเดิมเป็นคนอุบลนะครับคุณผู้ชมครับรถอุบลราชธานีนะครับผม นะคันนี้นะสวยงามนะครับผมนี่มีประวัติข้อมูลต่างๆนะครับผมสำหรับข้อมูลเดิมนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับคุณผู้ชมครับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับลำดับที่หนึ่งเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็ผ่อนกับธนาคารนะฮะผ่อนกับธนาคารนี่นะครับผมก็ดูได้เลยนะนะครับชัดเจนตรงไปตรงมานะครับสำหรับคันนี้นะครับผมนะรถสภาพสวยนะครับใครอยากมาดูรถตัวจริง หรือคันจริงมาดูที่ได้เอามาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมนะทีนี้เดี๋ยวฟิวจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่อง คันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับมาถึงเมื่อคืนฟิลก็เลยได้มีโอกาสมารีวิววันนี้จริงๆเนี่ยอาจจะไปเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับผม เก็บรอยนิดๆนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับสวยงามไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแบบนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะการันตีเลยแล้วก็ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าราคา สบายมากนะครับแจ้งในเรื่องของราคากันก่อนดีกว่านะครับลืมในเรื่องของการแจ้งราคาไปเลยนะฮะบางคนบอกว่าดูตั้งแต่ต้นคลิปอยากรู้ราคาแล้วจะตัดสินใจซื้อแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้เพราะว่าดูตั้งต้นสวยทุกจุดเลยนะครับผม ดูได้เลยนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมน็อตสวยสภาพดีนะครับผมน็อตเดิมไม่เคยขยับสำหรับคันนี้ทีนี้มาดูในส่วนของราคา นะสำหรับราคาคันนี้นะครับผมถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผมรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยคันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะขออนุญาตดูโพย ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะโดยประมาณนะครับผม ถ้าคันนี้อ่าเปิดราคาเท่าไหร่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะนะครับประหยัดจากรถใหม่ได้เกือบ สองแสน เลยทีเดียวนะครับได้เกือบ สองแสน นะครับผมสำหรับคันนี้นะถือว่าคุ้มปี สองพันสิบแปด นะครับใช้งานแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลถือว่าคุ้มค่ามากๆใช้งานน้อยมากๆเลย ก็เท่าที่เราดูด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับภายในเขาค่อนข้างที่จะแบบทนุถนอมแล้วก็ดูแลรักษารถเป็นอย่างดีสังเกตเลยว่าถ้าคนไม่รักรถเนี่ยไม่ไม่แต่งไม่ลงทุนขนาดนี้นะเพราะว่าการลงทุนกับล้อแม็กสเกิร์ตต่างๆเนี่ยโอ้โหก็หมดเยอะนะครับหลายหมื่นเลยทีเดียวอ่ะว่าไปนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับผมสำหรับคันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับผมสามารถจัดเต็มและฟรีดาวน์ได้นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับทุกอาชีพออกรถง่ายมากนะครับบางคนบอกว่าไม่มีสลิปเงินเดือนออกได้ไหมฟิลได้ครับผมแค่นะครับผมแค่ง่ายๆเลยนะครับวิธีการง่ายๆไม่ยากต้องติดต่อหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เท่านี้นะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับบางคนบอกว่าดูรีวิวฟิลแล้วแต่ไม่ได้โทรหาฟิลถือว่าพลาดนะพลาดเพราะอะไรเพราะว่าคันนี้เนี่ยฟิลเป็นคนรีวิวจากราคาปกติ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่วันนี้นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้มาฟิลให้ราคาพิเศษเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยคือฟิลลดไปเลยนะ สองหมื่น ตอนนี้ฟิลได้สิทธิพิเศษในการมอบส่วนลดให้กับลูกค้าต้องโทรหาฟิลเท่านั้นนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้หรือนะครับไม่สะดวกโทรแอดไลน์มาก่อนก็ได้ขอดูรูปรถทุกจุดทุกมุมได้ไหมได้เลยเดี๋ยวฟิลถ่ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฟิลจะส่งให้นะครับฟิลถ่ายไว้ในมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับทุกมุมเลยนะครับใครแอดไลน์มาขอรูป Swift ที่รีวิวหน่อยจริงๆก่อนหน้านี้ฟิลมีรีวิวปี สิบสาม ไปนะครับคันนั้น สองแสน กว่าบาทแต่คันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคา สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับผมต่างจังหวัดไกลๆสามารถออกรถได้ไหมออกได้ง่ายมากนะครับ มีเจ้าหน้าที่ฝั่งไฟแนนซ์นะครับเดินทางไปหาถึงที่บ้านถึงที่ทำงาน ไม่ต้องเดินทางมาหาผมที่อุบลนะผมอยู่อุบลราชธานีนะครับตอนนี้สำนักงานใหญ่ที่จังหวัดอุบลราชธานีไม่ต้องเดินทางมาที่นี่นะครับเรามีเจ้าหน้าที่เดินทางไปหาท่านถึงบ้านเลยนะครับส่วนการจัดส่งรถก็ไม่ต้องมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะฮะ เพราะเราจะรีวิวให้คุณดูทุกจุดทุกมุมนะครับมีตำหนิตรงไหนชี้ชัดเจนเลยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวฟิวจะไปเก็บงานให้เนี่ยมีรอยนิดหน่อยนะครับมีรอยนิดหน่อยเดี๋ยวไปเก็บงานให้นะครับผมนะชัดเจนตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับเรามีทีมงานรถสไลด์ออนนะครับจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับล่าสุดไปที่สตูลนะครับทีมงานคุณภาพมากสามวันสามคืนเลยนะฮะกว่าจะถึงนะครับผมค่าจัดส่งก็ขอแค่ค่าน้ำมันนั่นแหละนะครับขึ้นรถสไลด์ไปส่งนะครับเพื่อความปลอดภัยในตัวรถของลูกค้าของเราแล้วอันว่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ SUZUKI SWIFT เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผมรุ่น จี แอล นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและใครโทรหาฟิลฟิลจะมอบสิทธิพิเศษอื่นๆให้อีกมากมายนะครับอย่ารอช้ารีบโทรมานะครับใครช้าถือว่าพลาดสำหรับคันนี้วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ